พี่จะโชว์แมนด้วยการพี่จะหลบในนี้โอเคไหมหนูก็สู้ๆนะลูกตอนนี้พี่แอบหนูอยู่ไม่แอบธรรมดานะแอบรัก นี่ว่าจะไม่แล้วนะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยปล่อยคลิป Free Fire บ่อยมากครับตอนแรกเนี่ยจะพักแล้วนะกับไอ้ปืนอันเนี้ยคุณผู้ชมผมเพิ่งถ่ายไปเมื่อวานเลยอีกวันหนึ่งโอ้โห คือถ้ามาแนวเนี้ยผมเสียตังค์แน่ๆฮะแต่ถ้ามาแนวหล่อๆแบบแอ๊กแอ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เงินผมหรอก อันนี้มันโดนเกินไป ท่านขุนฮะ ผมชอบมากแล้วมีอะไรอีกมีหัวลิงหัวอุนจินะครับหัวโทร หัวไก่หัวกระป๋องหัวปี๊บนะอันนี้เหมาะเลยเวลาแมนยูโดนยิงเยอะๆ แต่ อันนี้คือ ท่านขุนเนี่ยมันต้องโดนว่ะคุณผู้ชมมันไม่โดนมันไม่ได้ว่ะคือมันต้องมีว่ะคุณผู้ชมขออนุญาตนะ เอาเลยท่านขุน มาแบบไม่ต้องลุ้นได้ไหมท่านขุน แบบไม่ต้องลุ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเพชรนี่ยังต่อจาก part ที่แล้วเลยนะเพราะผมเพิ่งถ่ายไปเลยปกติผมจะไม่ถ่าย Free Fire ตกใจเลย <laughs> ปกติเฮ้ย ของดี <laughs> ปกติเนี่ยผมจะไม่ถ่าย Free Fire รัวขนาดนี้นะครับและไอ้พวกหน้าโทรกับไอ้หน้าลิงนี่ต้องเก็บไหมเนี่ยคุณผู้ชมแต่หัวกระป๋องนี่ผมอยากได้ว่ะปี๊บเนี่ยเอาไว้คุมหัวไงตอนเวลาแมนยูโดนเยอะๆ <laughs> ผมดวงดีไปมันเนี่ยมันได้เร็วเกินคุณผู้ชมเดี๋ยวขอหมุนอีกสัก10 ทีแล้วกันนะครับ ผมอยากได้ไอ้หัวปี๊บอะ มาเลยปะเนี่ยหัวปี๊บ เฮ้ยสาม แล้วไม่มีชุดผู้หญิงเหรอ ไอ้งี้ผู้หญิงก็คือเสียเปรียบเลยโหหน้าลิงว่ะคุณผู้ชมยังไม่ใช่ว่ะ หรือว่าหัวปี๊บมันแลสดวะคุณผู้ชมมันไม่มาเลย เฮ้ย3 ชุดแล้วนะ เอ้ยผมอยากได้หัวปี๊บอ่ะทำไงอะคุณผู้ชมมันเอาไปแลกตรงไหนอะอยากได้ว่ะคอยดูนะเดี๋ยวจะมีคนดูคอมเมนต์พี่ปิมไอ้ปี๊บเนี้ยแต่ก่อนมันแจกฟรีครับ ก็ตอนที่มันแจกฟรีกูยังไม่มาเล่นไงประเด็นมันอยู่ตรงนั้นพวกมึงเข้าใจไหม อ๋อ เปลี่ยนหน้าด่วนเลยหน้ามึงยังเถื่อนเลยฮะ แต่ผมชอบชุดมากชอบอะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยคุณผู้ ไม่ได้เนอะอย่างงี้หน้าตามันดูแปลกๆไปคุณผู้ชม ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านขุนมีจุ๊บด้วย เว้ย แม่ตัวไรวันนี้เดี๋ยวเป็นคอนเทนต์เลยแบบว่าพูดภาษาแบบภาษาสมัยก่อนนะคุณผู้ชมดีไหมดีไหมโหนี่ พวกเอ็งรู้หรือไม่รอยแผลบนหน้าข้าเนี่ยมันได้มาได้ยังไง เมียฟันฮะ <laughs> หยอกหยอกนี่อันนี้ละอันนี้โคตรโหดอันนี้โหดจัด เฮ้ยท่านโอ้โหเต้นเสียฟอร์มหมด ปีกนี่มันต้องแบบแนวโบราณโบราณหน่อยนะคุณผู้ชมโอ้โหผมมีแต่แบบอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันไอ้นี่ไปอ่ะไม่มีแบบแนวแบบโบราณโบราณหน่อยหรอใส่หมูโบราณพอป่ะ <laughs> ขอรับในท่าน <laughs> ขออนุญาตเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งไม่มีอะไรที่เข้าเลยเฮ้ยเอาชุดพวกนี้เข้ามาเนี่ยกระโปรงกระเป๋าต้องเอาเข้ามาด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม คือมันก็ต้องไปทางนี้อะคุณผู้ชม <laughs> เท่จัดเลย ต้องถือดาบ ต้องถือดาบนักรบสมัยก่อนยังไม่มีปืนข้าขออนุญาตเปลี่ยนหมัดก่อนเลยโหหมัดนี้ก็เท่ว่ะ ใส่หมัดนี้นะครับแล้วดาบ ถือหัวตัดไปเลยฮะ <laughs> เฮ้ยโหดมากโหดจัดเลยโหดนี่ เฮ้ยแนวพ่อหมอฮะ <laughs> เอาละ เอาละถึงเวลาแล้วที่กูต้องหาคนแกล้ง กูยังไม่ทันเปิดไมค์พูดเลย <laughs> เตะกับผมทำไมขอรับ ขอเล่นด้วยขอคุยด้วยใครก็ได้คุยกูที แรงบอลก็มีหัวใจด้วย จนป่านนี้เนี่ยบอยเพื่อนรักก็ยังไม่รับเพื่อนผมเพชรมันเหลือไม่รู้จะทำอะไร อยากจะหาเพื่อนร่วมใช้เพชรอะไรอย่างเงี้ยพอจะเป็นไปได้ไหม เร็วเลยขอรับกับผมเนี่ยโอ้โหขั้นเนื้อขั้นตัวอยากจะออกกำลังกายขอรับสวัสดีขอรับเพื่อนๆพอสหายอยู่กันไหมขอรับเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะขอรับก็ผมมาจากตอนปลายของกรุงศรีอยุธยานะขอรับมีใครอยู่ไหมขอรับเปิดไมค์คุยกันนะขอรับ
พี่ปิ้งมา
สวัสดีครับเบอร์สี่เบอร์สี่ชื่ออะไรขอรับน้องเบอร์สี่ชื่ออะไรขอรับเนี่ยน้องผู้หญิงน่ารักน่ารักคนนี้ชื่ออะไรขอรับ เดี๋ยวก็ผมจะปกป้องน้องเบอร์สี่เองนะขอรับนี่ก็ผมยิงโดนหัวแตกเลยนะขอรับ เรียบร้อยตายนะขอรับเหลือ33นะขอรับ โอ้คมมากคมมากนะขอรับคมจัดเลยขอรับอุ้ยน้องเบอร์สี่ล้มได้ไงนะขอรับ เดี๋ยวก็ผมจะไปช่วยแล้วขอรับ
Double kill.
เสียหน้าต่อหน้าผู้หญิง สู้ๆนะขอรับ3-1ไหวอยู่แล้วครับเบอร์3สู้ๆครับเบอร์3ไหวไหมครับถ้าไหวกดยองๆหน่อย แสดงว่าไหวใช่ไหมเนี่ยยองแล้วขอรับสู้ๆนะขอรับ โอ้ โดนลูฟี่ฆ่าขอรับ ว่าแต่คุณน้องเบอร์4ชื่ออะไรขอรับ
ชื่อเวียค่ะ
ทำไมยังไม่นอนอีกครับน้องเวียใช่ไหมขอรับ
ใช่ค่ะ
น้องเวียอายุเท่าไหร่ขอรับ
15ค่ะ
15อยู่ม.3 ใช่ไหมขอรับ
ไม่เรียนแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้เรียนเหรอขอรับทำไมอ่ะ
ทำงานแล้วค่ะ
อ๋อทำงานอะไรขอรับถามได้ไหม
เป็นถั่วค่ะ
อะไรนะ
เป็นขนมถั่ว
ทำเกี่ยวกับขนมถั่วเหรอ
ใช่ค่ะน้ำตาล
อ๋อแล้วพรุ่งนี้ทำงานไม่ขอรับ เน้นตั้งใจเหรอขอรับอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน เจ็บเจ็บเจ็บด้านบนเจ็บ เจ็บจัดเจ็บร้องไห้เจ็บหาแม่ โอ้โห ตรงด้านหลังอ๋อ น้องเวีย
อันนี้พี่ทำคลิปใช่ไหม
ผมไม่ได้ถ่ายคลิปขอรับผมมาหาเพื่อนครับขอรับ ช่วยกับผม เชี่ยแม่งโคตรเก่งเลยว่ะตี้เนี่ย เก่งไม่เปล่าแล้วพี่จะโชว์หญิงยังไงอ่ะ พี่จะแอคหญิงไงเองมาทำอย่างนี้พี่เสียระบบเด้อ สงสัยต้องโชว์สไนแล้วต่อหน้าหญิงเนี่ยมันขัดไม่ได้น้องเบอร์4ขอรับ ไม่ทราบว่ามีแฟนยังขอรับ
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
อย่าเขินสิขอรับตอบได้นะขอรับอุ้ยอุ้ยขึ้นด้านบนแล้วขึ้นด้านบนแล้ว ขึ้นด้านบนแล้วขึ้นด้านบนหนึ่งตัว โดนเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งขอรับโดนสไนไปเต็มๆเลยขอรับ มันอยู่ไหนระวังระวังทุกคน ทุกคนระวังขอรับกับผมมาแล้วกับผมมาพร้อม sniper ใจเย็นอย่ารีบทุกคนอย่ารีบ เรียบร้อยนะขอรับไม่ได้เก่งเท่าไหร่ขอรับ นี่ไม่มีใครเปิดไมค์คุยกันเลยเนี่ยในเกมอ่ะผมเหงานะเนี่ยหรือว่าปกติมันไม่ค่อยมีคนคุยกันอยู่แล้วขอรับ ใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครคุยกับพี่เกมเลย
ใช่หรอแล้วทำไมหนูถึงไม่คุยกับพี่อ่ะหรือว่าตอนนี้ พี่เหมือนคนโรคจิต หนูกำลังคิดอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมลูกระวังนะขอรับ
พี่มาทำคลิปใช่ไหม
เจอแล้วขอรับ โอ้ยล่วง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 ครับขอรับล่วง ระวังขอรับฝั่งโน้นระวังน้องเบอร์สี่เอ้ยแก้วตาดวงใจของพี่โอ้ยหนูตายลูก
First blood.
ดีมาก ดีมากขอรับ ก็ผมจะปกป้องน้องเบอร์สี่ด้วยชีวิต โดนเม็ดหนึ่ง โดนอีกเม็ดหนึ่งครับล่วงไปแล้วขอรับ สามแล้วขอรับ
Double kill.
ว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้น Nope. มันเดินเร็วมากขอรับ
ด้านบนค่ะด้านบน
อยู่ไหนกันขอรับ อยู่ไหนตัวสุดท้าย
Double kill.
วนค่ะวน มันเป็นหมีค่ะอยู่วนนะคะ
ไม่เจอขอรับ
ข้างบนสุด
ด้านบนเหรอ
ใช่ข้างบน
ได้กำลังไปครับ กำลังไปขอรับ
ไม่ต้องวิ่ง
ไหวครับ ไหวอยู่ไหน กลัว ผมกลัวขอรับ ขี้มจะแตกแล้ว
ใจเย็นค่ะใจเย็น ใจเย็น
อุ้ยอย่างนี้เราชนะชัวร์ๆขอรับ 2-1 เขาจะเอาอะไรมาสู้ขอรับ ใจ ช่วยด้วยช่วยด้วย เจ็บมันเจ็บกูก็เจ็บขอรับช่วยกับผมด้วยขอรับ กลัว
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ยาหมด ยาผมหมด อุ้ยอย่างนี้เขาตายนะเนี่ยเขาโดนวงบีบแล้วขอรับ ผมก็จะตายเหมือนกัน อยู่ไหนโอ้ยนิ่มกรุบ รู้ไหมว่าทำไมเมื่อกี้กับผมโดนยิงไม่ตายเพราะว่าหัวใจกับผมอยู่ที่เบอร์4ไงขอรับ
虜になってしまえばきっと。
บุกเลยขอรับ
โอ้ยน้องดี
พี่เจอ มันวิ่งไปฝั่งซ้ายพี่เจอมันตัวเป็นๆพี่เจอมันตัวเบลเลอร์ พี่กลัว พี่กลัว อุ้ยมันอ้อมเรามันกำลังอ้อมไปด้านหลังเราขอรับน้องเบอร์4พี่เห็นมันวิ่งอ้อมหลังเราเมื่อกี้ อันตรายพี่จะโชว์แมนด้วยการพี่จะหลบในนี้โอเคไหมหนูก็สู้ๆนะลูก
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พี่แอบหนูอยู่ไม่แอบธรรมดานะแอบรัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
พี่หยอกพี่หยอกลูกพี่หยอก หน้าพี่ หน้าพี่ตัวเป็นๆตัวแม่งเบ้อเลยทุกคนระวัง มันอันตรายมาก Nope. อุ้ยไม่โดนไม่โดนอยู่ในบ้าน Nope. อุ้ยไม่โดนไม่โดน
First blood.
โดดลงมาแล้วลงมาแล้ว ระวังเจอเลยเจอเลยเจอเพียบ มันเป็นไงมั่ง ซ้ำ เอาชิบหายหยิบปืนผิด
Double kill.
อยู่ไหน อยู่ไหน มันทำน้องเบอร์4พี่ได้ไง
ไม่รู้
พี่จะฆ่ามันเอง
Triple kill.
เอ็งมาขัดความเท่กับผมได้ยังไง จะโชว์หญิงซะหน่อยแล้วจะนอนกี่โมงขอรับน้องเบอร์สี่
ไม่รู้ค่ะ
ก็คือเล่นเรื่อยๆเลยเหรอยันเช้าเลยเหรอหนูต้องนอนบ้างนะลูกข้างบ้านจับหนูตรวจฉี่นะพี่จะบอกให้ตั้งแต่หนูมีแฟนเองเนี่ยพี่ถามหลายรอบแล้วนอนอยู่ข้างๆค่ะอย่างนี้ไม่เอานะลูก
ไม่กลับนะคะ
โอ้โห หนูดูดิหนูเห็นป่ะเมื่อกี้ลูก โอ้โห เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย ไม่ทำแล้วนะ YouTube อาจจะไปเป็นนักแข่งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้ ช่วยด้วยช่วยพี่ด้วย พี่โดน มันมาด้านหลังลูกมันมาด้านหลังเรามันถล่มพี่ยับ น้องเบอร์สี่หนูทำได้พี่ส่งแรงใจให้ เห็นไหมลูกเห็นไหมอุ๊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 
มีคนยังไม่รู้
ชิบหายละหนึ่งหนึ่ง อุ๊อุ๊ปืนแม่หนูไม่มีปืนที่ดีกว่านี้อะลูก
Double kill.
เอาดีเอาดีเอาดีเราจะใช้ปืนนั้นเจอกับลูกซองเลยเหรอแต่เราเก่งใช่ไหมเราทำได้ เราทำได้ หนูทำอะไรลูก หนูเอาปอกแป๊กไปยิงทำไม
Triple kill.
ปวดหัว พี่ปวดหัว พอพี่ตายก็ไม่มีใครสามารถดูแลน้องเบอร์สี่ได้เมื่อกี้พี่เก็บไปตั้งหลายตัวนะน้องเบอร์สี่หนูเห็นใช่ไหมลูกถ้าหนูรำคาญหนูสามารถกดปิดลำโพงได้เลยเพราะพี่จะพูดไม่หยุด นี่คือตาสุดท้ายแล้วได้วัดเหลี่ยม แต่พี่มา พี่ขึ้นพี่อยู่สูงมันมาซ้ายมันมาซ้ายอย่างเยอะพี่เห็นประมาณ800ตัว เราได้เราได้เราได้สวยลูกสวยสวยสวยหนูทำดีลูกหนูเก่งพี่มาแล้ว ฮีโร่จะมาตอนจบ โอเคลูกมีหนึ่งมีไหม สาม
First blood.
สวยฉีดยาตัวเองไหม
Double kill.
สวยคันหนึ่งคันหนึ่งมันอยู่ไหนพี่เอาเอง เดี๋ยวพี่เอาสไนฆ่ามันอยู่ไหน โอ้สไนยิงด้วยระเบิด โอ้ยเกือบตาย พี่จะฆ่ามันด้วยสไน นะขอรับ โอ้มันตายแล้วเหรอ โอ้ทำแอคเท่
Triple kill.
น้องเบอร์สี่พี่พูดเล่นนะลูกขอโทษนะลูกนะ กูจีบเด็กอายุ15ซะแล้ว <laughs> ไม่ได้จีบแค่ถามไงว่าน้องมีแฟนเลยยังแล้วไม่หลับไม่นอนเหลือเชื่อ <laughs> ก็ฝากด้วยเหมือนเดิม The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปช่วงนี้ก็น่าจะพัก Free Fire หน่อยเยอะเกินไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าชุดเจ๋งๆแจ๋วๆมันมาไหนดูดิ ลายสก๊อตลด 20% อย่าบอกนะว่ากางเกงแลเนี่ยกูไม่เชื่อจะอุ้ย มันเข้ากับท่านขุนมาก <laughs> สตีนเนี่ยมีบอกลูฟี่ด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับผมเจอกัน part ต่อไปคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย